ไปเก็บตกบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะการหาเสียงของพรรคสีส้มค่ะ นายรังสิมันต์โรมนะคะนำว่าที่ผู้สมัครสสก้าวไกลลงหาเสียงรอบเมืองกำแพงเพชรเจ้าตัวเนี่ยเดินทั่วงานเลยนะคะ เดินทั่วงานนบพระเล่นเพลงนะคะถึงกับโวบอกว่าแม้ไม่มีบ้านใหญ่หรือบ้านไหนสนับสนุนแต่ว่าการันตีได้เลยว่างานนี้มีสิทธิ์ล้มช้างได้เหมือนกันค่ะ นายรังสิมันต์โรมสสก้าวไกลนะคะพร้อมว่าที่ผู้สมัครสสกำแพงเพชรนะคะสี่เขตเลือกตั้งก็คือหนึ่งนายสุกิจสุภกิจเจริญเขตสองนายสมชายผลมาเขตสามนายประพันธ์จิตคำและเขตสี่นายจันดีนะคะก็ขึ้นรถหาเสียงแห่รอบเมืองกำแพงเพชรเริ่มจากบริเวณฝั่งมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรก็ขอคะแนนบรรดานักศึกษาคนรุ่นใหม่นะคะก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังบริเวณชุมชนเป็นห้างร้านใจกลางเมืองผ่านตลาดศูนย์การค้าเมืองกำแพงเพชรแล้วก็ตลาดไนท์บาซาร์มีการพูดถึงนโยบายสำคัญของก้าวไกลนะคะทั้งเศรษฐกิจที่บอกว่าต้องดีกว่าเดิมความก้าวหน้าของผู้สูงอายุเยาวชนและเด็กการศึกษาพร้อมการปฏิรูปการเมืองในทุกระดับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้มีความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำและกำจัดปัญหายาเสพติด เน้นการเปลี่ยนแปลงนะประเทศในทุกๆด้านและปิดท้ายด้วยการหาเสียงบริเวณงานประเพณีนบพระเล่นเพลงนะคะและงานกาชาดกำแพงเพชรโดยได้มีการแวะทักทายเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกำแพงเพชรที่ดูแลบริเวณหน้างานนะคะแล้วก็มีการฝากนโยบายของก้าวไกลบอกว่าหากเลือกก้าวไกลนะคะจะมีความสำคัญกับสวัสดิการของข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยไม่ว่าจะเป็นเงินเติมน้ำมันแล้วก็อื่นๆด้วยจากนั้นนะคะคุณรังสิมันต์ก็เดินเข้าไปในบริเวณงานนบพระเล่นเพลงและงานกาชาดกำแพงเพชรก็เป็นการเดินแจกใบปลิวนโยบายของพรรคนะคะแล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกับบรรดา เอฟ ซี ที่เจอกันในงานคุณรังสิมันต์บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลมั่นใจมากนะคะเชื่อว่าคะแนนความไว้วางใจรอบนี้จะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนจากเดิมครั้งที่แล้วปีหกสองเนี่ยนะคะในนามของพรรคอนาคตใหม่ได้คะแนนสูงถึงสามล้านเอ่อขออภัยหกล้านกับสามแสนเสียงและจากการทำหน้าที่ที่ผ่านมาตนมั่นใจหรือว่าประชาชนเห็นอย่างชัดเจนนะคะสำหรับผลงานของก้าวไกลซึ่งตั้งใจทำงานแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงในหลายเรื่องด้วยกันทั้งเรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันข้อเสนอในเรื่องประเด็นเศรษฐกิจต่างๆเราทำแล้วในสภาทั้งหมด คุณรังสิมันต์บอกว่าแน่นอนนะคะด้วยความเป็นฝ่ายค้านอาจจะมีข้อจำกัดแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เราอาสาเป็นรัฐบาลนะจ๊ะแล้วก็ประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากด้วยและการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสามารถเป็นไปได้ทุกที่ทุกจังหวัดพรรคก้าวไกลเคยล้มช้างมาแล้วแล้วก็ล้มมาหลายตัวแล้วด้วยหลายคนประมาทกับพรรคก้าวไกลที่ไม่มีหัวคะแนนไม่มีบ้านใหญ่ไม่มีบ้านไหนสนับสนุนครั้งนี้ที่กำแพงเพชรเรากำลังมองความเป็นไปได้ในการที่จะล้มช้างอีกครั้ง จากบทเรียนการเลือกตั้งนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณรังสิมันต์บอกว่าเราจะนำความผิดพลาดต่างๆเนี่ยมาแก้ไขทำความเข้าใจ แล้วก็เชื่อว่าในพื้นที่อย่างกำแพงเพชรเนี่ยจะทำได้อย่างดีแน่นอนนะคะเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีและเชื่อว่าชาวกำแพงเพชรต้องการความเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ